ตุงตุงตุง ตุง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  ประกาศประกาศวันนี้เราจะไปทำงานกะดึกอีกแล้วประกาศประกาศ
โอ้โอ้น่าเบื่อ
ฟังให้ดี
แล้วเหรอ
งานกะดึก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 
น่าเบื่อไม่มีที่สิ้นสุด
เบื่อ
แล้วเหรอแล้ว
กระดึกแล้วเหรอ
แล้วจะดึกอะไรอ่ะ
เราได้แล้วมั้งไงกระดึกเนี่ย
เฮ้ย ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เด็ดมากๆเลยนะเพราะฉันเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมอฟันที่สำคัญถ้าฉันได้เป็นหมอฟันเต็มตัวนะคนแรกที่จะมารักษากลิ่นปากฉันก็จะมารักษาจุ๊บแจงไงจ๊ะ
เออ ว้าว
ฉันไม่ได้ปากเหม็น
จุ๊บแจ ง
โอ้โห
ว้าว
โอ้ยขอโทษทีนะนี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้รถขยะผ่านภูเขาตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไง
นายไปรักษาพี่ไม้เถอะพี่ไม้เก็บปากไว้ในทีวีมานานแล้วฉันว่าน่าจะบูดแล้วล่ะ
โอ้
ฉันว่าไม่ได้บูดธรรมดานะเน่า
ฉันแปลงจอฉันสบาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะนายพูดเน่าเมื่อกี้ เฮ้ย
โอ
พี่กิตต้ดปะเนี่ยกลิ่นเหมือนขี้เลย
บ้าไม่ปวดเลย
เฮ้ยนั่น
เอาเดี๋ยวปาก
โอ้โ
ก
ร้อนเละ
ห
ลิ่นเหม็นหรือว่าพี่กิตหายใจอะ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะผมว่า
เฮ้ยฉันว่าตอนนี้เราอยู่ในเวอบูริจี้กันเองแล้วนะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านหมอฟันกันเลยดีกว่านี่ร้านหมอฟันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองทุกคน
เอาประตูเข้าประตูนี่หมอฟันหมอ
คุณหมอครับคุณหมอครับพวกเรามาแล้วครับผม
ฉัน
เฮ้ยเปิดประตูได้ไหมอะคืนแรก
หมอ
ฟัน เฮ้ยและแล้วเราก็มาถึงคลินิกนี้สักท
ว้
Welcome to
ี
คลินิกนี้ดู
าว
your first night of dental work.
เก่าๆเนาะ
โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนแรกของงานทำฟันของพวกนายนะ
ว้าว
We're at competition with the barbershop across the street.
เรากำลัง แข่งขันกับร้านตัดผมฝั่งตรงข้ามอยู่
แข่งอะไรอ่ะ
ทำไมล่ะ ครับ
They're working for 4 days straight.
ดูสิเขาทำงาน ติดต่อกันมา 4 วันแล้ว
We're doing the same.
แล้วเราก็จะทำแบบเดียวกันเพื่อเรียกลูกค้า
Today, I need you to take care of the dental office.
เราไม่จำเป็น ต้องทำแบบนั้นก็ได้ วันนี้เนี่ยฉันอยากให้นายดูแลออฟฟิศของทันตกรรมเราทั้งหมด
ทำอะไรบ้างครับ
Take their appointments down here.
อย่างแรก ให้นายเนี่ยดูที่จุดบริการลูกค้า information ตรงนี้
Then, brush their teeth in these offices.
และจากนั้น พาลูกค้าทุกคนไปแปรงฟันทำฟันในออฟฟิศ โอ้ยได้แปรงฟันด้วย อะ
Also, don't go near this room, I think
ว้า ว
แล้วก็ที่สำคัญอย่าเข้าใกล้ห้องนี้เป็นอันขาดเพราะฉันคิด
it's haunted.
ทำไมอ่ะ
ว่ามันมีผีสิงอะนะ
อุ้ย
โอ้
อีซีนะหมอฟัน
โอ้ เฮ้ยฉันอยากล่าท้าผี เฮ้ยถ้าตอน
พาเกือบไป
ไม่เอา
ไหนเนี่ย
แล้ว
ฉันก็เลย
อะ
หัวหน้า
อยากให้มีคนมาแล้ว
ผีอะไรอ่ะเราทำงาน
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่า
ก่อนไหม
มีคนมา
หัวหน้าไม่รู้อะก็พวกเราแอบไปดูกัน
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ นี่ร้านฟันหลอหรือเปล่าคะใช่ครับคลินิกฟันหลอยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคลินิกก็ไม่น่าเข้านะฮะ
ชื่อไม่น่าเข้า
<laughs> พูดตายแล้ว
เอาล่ะจุ๊บแจงทำประวัติลูกค้าเลย
โอเคค่ะ
งั้น ฉันจะมาสักปากแล้วก็ทำฟันขาวค่ะ
ปาก
ทำ
ฮะ
ไม่มีค่ะ
วีเนียร์หรอได้เลยครับผม
ได้เลยครับผมจะส่องไฟให้นะครับ
เออนะแปลงแล้วนะคะ
อย่างแรกโอ้โหจุ๊บแจงนั่นมันแปรงขัดส้วมมะน่ะ
เป็นฉันอย่างบานนะแต่อย่าไปบอกลูกค้านะว่าฉันใช้ขัดตรงขอบชักโครกมา
เฮ้ย
ทุเรศอ่ะแล้วดูแปรงของพวกเราดิเหมือนแปรงสองอันมาต่อกันเลยงั้นพวกเรารวมกันแปรงลูกค้า
ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้า
รุมแปลงกันเลยฮะ
3 2 1
โอ้โห
ว้าย
ลูกค้ารีบหนีเลย
พี่เกดเขาดีไปแล้วลูกค้าครับลูกค้า
เจ๊
ไม่เอาแล้
You're a professional.
อ้าว
ว
โอ้
ไปแล้ว
Now go sanitize the tools.
พวกนายนี่ professional ทำงานเร็วซะจนโอ้ยฉันเนี่ยตื่นเต้นไปหมดแล้ว เมื่อทำความสะอาดฟันลูกค้าเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ทำความสะอาดแปรงด้วยนะ
อุ๊ย
โอเค
อุ้ย
เราต้องทำการฆ่าเชื้อแปลงใช่ปะ
อีแปรงสอง ใช่
อ๋อได้
แปรงมาจ่อเดี๋ยวฉันฉีดให้
เราฆ่าเชื้อได้ยังไงอะ
ฉีดเลยฉีดแปรง
แปรงมาจ่อไปเลย
เดี๋ยวนะเราฉีดแล้วก็สะอาดแล้วเหรอ
เออแค่นี้
เอาแปรงมาจ่อ
เฮ้ยแป้ง
ง่ายๆเลย
Good work.
ถ้าอย่างนี้ นะเราเอาไปขัดส้วมเราก็เอามาฆ่าเชื้อได้ดิ
I'm proud.
เอาได้ดิมันอเนกประสงค์อยู่แล้วอะ
เออแล้วก็ใช้แปรงฟันต่อ
No.
ว่ะ
เอาล่ะฉันอยากให้พวกนายไปที่ห้องน้ำหน่อย
เอาละ
หมายความ
นี่ไง
ไปขัดส้วม
ว่า ให้เอาแปรงนี้ไปขัดส้วมต่อครับหัวหน้า
<laughs> ถูกต้องไป
สล็อตไปขัดต้มเลย
ไอ้บ้าถามจริง
ไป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 
ไปเลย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 
ฉันกลัวว่าเราจะทำอะไรไม่ดีแปรงมันบานอยู่ให้ตายเหอะ นั่นมัน ฟันใครอะ ฮะ หัวหน้าครับมีฟันอยู่ ในห้องน้ำ
This will be you in a couple days.
ในอีกไม่กี่วัน
Toothless.
ฉันจะเป็นแบบนี้ไม่เหลือแม้แต่ฟันสักซี่
บอส บอสครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับบอส
หัวหน้าโอเคไหม
Never been better.
เออ
อะไรอะ ดูเหมือนว่าบอสจะเสียงเปลี่ยนไปนะทุกคน
เออแปลกๆนะ
ฉันไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อน
เฮ้ยนายหยิบฟันไปเลยเพื่อนมันฟันใครก็ไม่รู้เนี่ย
ยังไม่หยิบอ่ะน่ากลัว
แล้วใครจะกล้าหยิบเล่าไป
อะไร
เสียงอะไรก็ไม่รู้อะมันเสียงหลอนๆอะ
โอ้ย
นาย
มันมา
นายรีบ
หยิบสัก
จากในส้วมนี้
ทีสิ
นายต้องหยิบแล้วเราออกเป็นที่นี่จากที่นี่ไม่ได้เราออกไม่ได้
ฉันว่าเรารีบหยิบดีกว่านะ
นายเป็นคนชวนเรามาทำงานเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยฉันหยิบฟันแล้ว อี
โอ้โหมาทั้งเหงือกเลย
ในฟันมีเลือดด้วยอะดูดิ
เฮ้ยมันมีเลือดด้วยอ่ะเลือดไหลตลอดเลย
ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นฟันที่ถูกลอกมาจากปากใครสักคนแน่ๆเลยมันยังดูสดใหม่มากเลยอะ
เฮ้ย แล้วไม่เช็คไอ้นี่เช็คประวัติฟันคนไข้ที่มีของใครหรือเปล่าไปดูดิ
เออ
ใครโดนล้อฟันแบบนี้หรอ
ผมเนี่ยล้อฟันธรรมดามันล้อเหงือก
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นฉันลองเช็คประวัติที่ตรงนี้ดูแล้วกันนะ
กูด้วยนะ ฉันลองใช้เครื่องนี้นะ
อ๋อคุณสมชัยสมโชคไม่มีอะห้องฉันไม่มี
พรชัยไม่มีพรชัยไม่ใช่
สมหมายก็ไม่ใช่เพื่อน
โซ
ขนลุกใช่ไหม
อ่ะแล้วพรชัยล่ะพรชัยใช่ไหม
ไม่ใช่พรชัยไม่ใช่
Get back to work, there's people in the front.
ก็ไปทำงานได้แล้วฉันเห็นว่าพวกนายยืนนิ่งอยู่นะลูกค้าหน้าฟรอนต์เต็มไปหมดเลยอะ
อุ้ย อ้าว
โอเคค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
ไหนอะ
เฮ้ยลุงหนวด
เอ้ยหวัดดี นี่พวกนายเป็นหมอฟันมือใหม่อะเนี่ย
ใช่ครับ
แปลงพร้อม
วันนี้เนี่ยฉันอยากจะมาอุดฟันซะหน่อยนะแล้วนั่นอะไรเนี่ยบริการขูดท้ายทอยแล้ว
บริการแปลงหูให้ครับ
หัว ให้ด้วยค่ะ
<laughs> โอ้เป็นบริการที่ดี
งั้นตอนนี้เราพาลูกค้าไปที่ห้องเลยดีกว่าเนาะจุ๊บแจง
โอเคค่ะ
โอเค
เชิญครับคุณลูกค้า วันนี้เรามีบริการแปลงให้ทุกสัดส่วนครับ
ลุม
ฉันจะฉายไฟให้นะ
รุมแปลงฟัน
ว่าแต่ทำไมแปลงนายหัวบานจังอะ
พอดีว่าเราเพิ่งแปลงลูกค้าคนเมื่อกี้มาแล้วก็ไปแปลงส้วมต่อด้วยนะครับคุณลูกค้า
อย่าไปบอกเขาสิ
ไปดู
ฮะ อะไรนะแปลงซัวมันไม่เอาแล้ว
โอ้ย
ลูกค้าครับแปลงต่อครับ
โอ้ยลูกค้า
ลูกค้า
ผม ลูกค้าครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับผม
คุณลูกค้า
โอ้ยลูกค้า
อ้าว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อุ้ยเงียบได้ไงวะ
เอ๊ะ อะไรคือเยี่ยมนี่ลูกค้าหนีนะครับ บอสครับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
What do you mean?
หมายความว่าไงเหรอ
ก็ จะพูดยังไงดีอะ
เสียงเขาเปลี่ยนไปอะ
บอกเขาไปเลย
คือว่าเมื่อกี้หัวหน้าบอกว่าฟันจะหลุดออกมาแบบไม่เหลือสักซี่เลยอะ ครับ
That wasn't me.
ฮะฉันเหรอนั่นไม่ใช่ฉันแน่ๆฉันไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นน่ะฉันเป็นหมอฟันนะเฟ้ยพูดแบบนั้นก็เสียเครดิตหมดนะสิ
ใช่
โอ
แปลก้ๆนะ
ตายเถอะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่รู้
อะไรอะ
อะไรระเบิดอ่ะ
เสียงมันมาจากด้านหลังนะทุกคน
ไปดูกันไหม
เอ้า โอเคด้านหน้าไม่มีอะไรเลยไปดูด้านหลังกันนะ
เสียงมันมาจากห้องน้ำ
ห้องตะกี้นะที่เจอฟันอะ
ใช่ อย่าบอกนะว่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
แตก
แก๊สรั่ว
โอ้โห
โอ้โหกิน
ให้ตายเถอะ
รูเบลเลอร์เลย
อันนี้ท่อที่ต่อจากส้วมมาเพื่อนอันนี้ท่อต่อจาก
ทำไงอะ
เฮ้ย
ส้วม
โอ้โห
โอ้โหคุ้งเลยห้องเขียวหมดแล้ว
กลิ่น กลิ่นขี้
ฉันว่าพวกเราไปหาอุปกรณ์อะไรบางอย่างมาซ่อมมาดีกว่า
โอ้
เอามาซ่อมด่วนๆเลย
ท่อส้วมอ่ะเนี่ยนี่มันท่อลำเลียงตดนี่
เดี๋ยวฉันขอยืนดมตรงนี้นะ
โอเคได้พี่ไม้นายตามสบายเลยนะฉัน
จะว่าไป
แจงมาจุ๊บแจงมา
ไม่ต้องแบ่งใครหรอก
ตด ตดนี้มันก็หอมดีเหมือนกัน
เพื่อนฉันเอามาแล้ว
จุ๊บแจง จุ๊บแจงไปซ่อมเลยไปซ่อมเลย
ทำไมฉันต้องเป็นคนซ่อมด้วยไอ้เรื่องงานสกปรกเนี่ยผู้ชายชอบให้ฉันทำจังเลยนะ
โอ้โห เมื่อกี้ฉันหยิบฟันปลอมสกปรกกว่านี้อีก
สูดสูด
พี่ไม้
สูดนะ
พี่ไม้นายเลิกดมสักที
<laughs>
เสพติดอะ
เสพติดกลิ่นเหม็นเหรอ
เสพติด
ฉันไม่ไหวเลย
เฮ้ยแต่ฉันชอบนะพี่ไม้นายดูแบบ
Look at you working hard.
นายดูเป็นกันเองดีอะ
เออ
เฮ้ยพวกนายดูขยันแปลกๆนะวันนี้
พวกเราขยันอยู่แล้วครับเพื่อเงิน
งั้นฉันจะให้พวกนายเบรกสักหน่อยแล้วกันถือเป็นรางวัล
โอเค
ว้า
ได้พักแล้ว
ว
ไปฟังกันสามเพื่อนมา
เอ้ยพวกเราไปพักกันเอ้ย คืนที่สองถังขยะ
Good work last night.
โอ้พี่ กิตฉันเห็นหูนายอะ
Today I need you to clean the chairs.
เป็นไง ขี้หูเยอะไหม
เอาละเมื่อคืนนายทำดีมากนะแล้ววันนี้ฉันอยากจะให้นายเนี่ย
Besides that,
ทำความสะอาด
I'm really confused about the toothless thing.
เก้าอี้สักหน่อย
โอ้
แล้วก็ไม่ต้องงงเกี่ยวกับเรื่องเมื่อ วานเข้าใจ
Stop playing with me or you're fired.
ไหม เลิกเล่นตลกกับฉันได้แล้วไม่งั้นฉันจะไล่นายออก
พวกเราไม่ได้เล่นตลกสักหน่อยก็หัวหน้าทำตัวแปลกๆเองอะ
โหดร้ายอะ หัวหน้าพูดเองอ่ะ
แล้วเดี๋ยว พวกนายฉันว่าปลานิโม่นี่มันแปลกๆไหม
เฮ้ย
มันว่ายถอย
ปะจะวอล์กกิ้ง
ว่ายน้ำถอยหลัง
หลังอะ
เฮ้ยนี่ปลา
นี่มันดิฟเลยนะเนี่ย
นี่ปลาฮีฮีอะปลาฮีฮีนะจากปลาฮีฮีไหมปลาชวอล์กกิ้งปลาชวอล์กกิ้งเบเบ
ปลาไมเคิลเหรอ
เออปลาไมเคิลเนี่ยมุนวอล์กมุนวอล์ก
เฮ้ย ฉันไม่รู้ว่าหัวหน้าเป็นอะไรแต่ว่าทุกคนมาดูตรงนี้สิ ฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตอนที่ฉันทำงานอยู่หน้า
อะไรอ่ะ
front นี่
มีอะไรอะมีอะไรอะ
เฮ้ยอันนี้ลูกหัวหน้านี่
ดู รูปหัวหน้าทำไมตาแดงแบบนี้อ่ะก่อนหน้านี้หน้าเขาดูใจดีกว่านี้นะตอนที่อยู่ในประกาศนียบัตรอะแต่
อุ้ยตาแดงดำ โอ้
นั่นดิ
นี่ดูเหมือนกับเป็นปีศาจยังไงไม่รู้ดูตาแดงมาก
ใช่
เหมือนเขาถูกอะไรสิงหรือเปล่า
ดูตาแดงระบาด ตาแดงระบาดก็ได้เพื่อนใครจะไปรู้
ฉันก็ไม่รู้ เมื่อกี้หัวหน้าเคยบอกใช่ไหมว่ามันมีห้องหนึ่งที่เขาไม่ให้เราเข้าไปอ่ะ เพราะว่ามันมีผีสิง มันเป็นห้องที่มีผี
อุ้ย
ฉันคิดว่าหัวหน้าอาจโดนผีสิงเหมือนที่พี่ไหมบอก
จริง
เออ
ฉันว่านะเรารีบเอาสเปรย์ไปทำความสะอาดที่นี่เถอะก่อนที่ผีที่นั่นสิงหัวหน้ามาฆ่าเรา
นี่เราหยิบน้ำมนต์ไปปะ เรามีน้ำมนต์ละ
โอเค งั้นเราฉีดพี่ไม้ก่อนเลยนะ
ไปไปไปช่วยกันช่วยกันฉีด
โอเคฉันฉีดห้องนี้ละกันเอา
ฉันฉีดห้องนี้แล้วกัน
ฉีด
ห้องนู้นนะ
เรียบร้อย
ปรัด
ของฉันฉีดเรียบร้อยแล้วอะ ฝั่งนั้นเป็นไง พี่กิตโอเคป่ะ
เรียบร้อยครับ ไม่เหลืออะไร
เอาละถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เสร็จงาน เบรกได้
Hurry, there's more people up front.
เฮ้ย
โอ้เร็วหน่อยตอนนี้มีคนมาแล้ว
ลูกค้ามาเหรอ
ใครครับ
ลูกค้าคนใหม่ยินดีต้อนรับครับลูกค้า
อิตาชัยมาเซ
ครับ
ไม่เห็นมีลูกค้าเลย
ไหนอ่ะ
ไหนลูกค้า
ลูกค้าครับ
อู้
นี่ไง
โอ้ เฮ้ยพระเจ้าลูกค้าคนนี้สวยมากเลยพี่กิต
อุ้ยหูหมี
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าสนใจทำอะไรดีครับฉันจะมาเลเซอร์ขนนะคะอ๋อไม่มีครับที่นี่
สมหญิงสมหญิง
ร้านหมอฟัน
นี่ร้านหมอฟันนะครับงั้นฉันจะมาทำวีเนียร์ฟันขาวมีไหมคะโอ้มีแน่นอนครับงั้นจุ๊บแจง
ฮะ
จัดเลย
ได้
เดี๋ยวขอสอบถามประวัตินิดนึงนะคะ
ฉันจะบอกว่า วีเนี่ย เราอะไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะใช้น้ำยาแบบน้ำยาล้างส้วมแบบชนิดพิเศษอะกัดฟันเขาเอง
อ๋อได้งั้นฉันเดี๋ยวฉันใช้ปูนกระเบื้องแล้วกันนะในการแบบเอาไปตอกใส่
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวฉันใช้ลิควิดแล้วกัน
ไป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 
เอาจริงๆบ้านร้านเราควรโดนจับนะ
ขาวเหมือนกัน <laughs>
หมอเถื่อน
เถื่อนมาก
ขออนุญาตนะคะอาจจะแสบนิดนึงนะคะ
อ้าปากนะคะคุณลูกค้าอ้าปากนะ พี่กิตเอาลิควิดปาดไปเลยปาด
เอาส่องไฟส่องไฟ
ชิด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 
เอาผมเอานี่ครับ
จวบจวบ
อ่ะ โบกโบกโบกเอาไปไหนอ่ะ
เจ๊ ทำไมมันขมแปลกๆไอ้ลูกค้าเป็นลมไปแล้ว
โอ้ยลูกค้าเป็นลม
ฉันจะไปหาหมอฉันแสบฟันแล้วเกินฉันแสบฟันอ่ะ
คนไหนครับเป็นลูกค้าลูกค้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะโอ้โห ลูกค้า
Their teeth are shining.
เราไม่เคยอยู่กับเราเลย
ฟันเขาสะอาดแบบส่องแสงแว บวับเลยล่ะ
Hey, I need you to come out back.
เฮ้ยพวกนายคือฉันอยากให้
I got some crazy news.
นายออกมาข้างหลังนิดหน่อยฉันมีข่าวจะบอกนะ
อุ้ยข่าวอะไรอ่ะ
ข่าวอะไรเหรอฮะ
ข่าวอะไรแล้ว
ข่าวดีแน่เลยขึ้นเงินเดือนเหรอ
ทำไม ว่าแต่แล้วทำไม
เออ
หัวหน้าไม่เข้ามาหาเราที่ร้านนะ
นั่นอยู่
ไม่ออกมาหนอ
ไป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 
ตรงบริเวณทางออกตรงนั้นเลย
เปิดตูให้ละไปไป
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยทำไมหัวหน้าดูแปลกๆวะ
หัวหน้าโยกๆนะ
ฉันว่านะเขาอะข่าวที่เขาจะบอกฉันก็คือหัวหน้าจะต้องลาหยุดแน่ๆเลยแล้วให้พวกเราทำงานแทนอะ
โอ้เศร้าจัง
หัวหน้า
หัวหน้าอ้วกก่อนไหมฮะหรือไง เป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยเหมือนในรูปเลยตาแดงแป๊ดเลยทุกคน
สีคอนแทคเลนส์เขาแหละ
ตาแดงจริงอะ
หัวหน้าฮะ เป็น อะไรหรือเปล่า
Hey man, thanks for coming out back.
ครับ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะที่มาข้างหลังนี่ คือว่า ฉันมีเรื่องจะบอกนายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เรื่องอะไรเหรอครับ
Well.
ก็
ก็
I'm gonna pull your teeth out.
ฉันจะถอนฟันนาย
เอ้าแล้วหมอฟันผมทำไมอ่ะ
You're gonna be toothless.
จะตกทำไม
แบบไม่ให้เหลือสักซี่
Forever.
ตลอดไป
อะไรอะมีเสียงดังออกมาจากตรงนี้เฮ้ยหัวหน้าหายไปแล้ว
เฮ้ยรามหนีมาเร็ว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 ไป
ไปพวกเราเข้าจุ๊บแจงเข้ามาจุ๊บแจงเข้ามา
ไป
เราต้องหนีไปที่ร้านตรงข้ามร้านตรงข้ามร้าน
ไปรถเรา
ไปแล้ว
บาร์เบอร์
สวยแล้วไงรีบไปขอความช่วย เหลือจากร้านตรงข้าม
What do you think you're doing?
นี่พวกแกคิดจะทำอะไร
หัวหน้าปล่อยพวกเรากลับไปเถอะครับพวกเราไม่ อยากเจอล้อฟันน่ะ
Get back to work.
ก็ไปทำงาน
You have 2 days left.
ยังเหลืออีก2 วัน เดี๋ยวนี้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เขาไม่ให้เราออกไปจากที่นี่ด้วยอะเราจะทำยังไงกันดีอะ
มันเหมือนไม่ใช่หัวหน้าเลยด้วยซ้ำอ่ะหัวหน้าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนอ่ะ
ไปดูรูปดิดูรูปดิ
เออ
รูปมันก็เหมือนอยู่นะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยทุกคน
นายลองตรวจสอบรูปดูดีนี่เพื่อน
ตรวจสอบรูปเหรอหรือว่ารูปนี้รูปปลอม
ลองดูดิ
ฉันลองดูนะ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่คือบอส ตัวจริง
The real boss Oh my god แล้วคนเมื่อกี้คือใครอะ
เออ
นั่นมันบอสปลอมนี่นะ เฮ้ย
แล้วมันสั่งงานเราตั้งหลายวันน่ะ
ใช่และไอ้ฟันปลอมนั่นมันก็คือของมันแน่ๆเลยมันเกิดอะไรกับบอสที่แท้จริงอะ
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยมีคนร้อง
อุ้ย เสียงใครร้อง
มีเสียงดังดังมาจาก
ข้างหน้าร้านอ่ะ
ห้องที่ห้ามเข้าอะทุกคน
ใช่เหรอ
ฉันได้ยินเสียงกรี๊ดอะ
งั้น งั้นเราไปเข้ากันดีกว่าเพื่อน
เออเราไม่ต้องกลัวหรอกผีอะฉันคิดว่ามันไม่มีหรอก
ที่เขาบอกว่าห้ามเข้าไปดูในห้องนั้นเพราะว่ามันมีผีฉันว่าไม่ใช่แล้วนี่มันมีบอสที่แท้จริง
เราไม่สนอะ เราเอาค้อนทุบเลย
ไม่มีบอสที่แท้ทรู ฉันเปิดเลยนะ
เปิดเลยเพื่อนรออยู่
เปิดไม่ออกอะประตูมันล็อกอะทำไงอะ
อ้าว เอ้าเวรกรรม
หากุญแจเหรอ
โอ้ my god ฉันว่านะ เราจะต้องหาทางอื่น มันมีใครอยู่ข้างล่าง ทางอื่นไหม
มันมี
กุญแจ
ฮะ คืนที่3ห้ามเข้า
I'm terribly disappointed in you.
เฮ้ย ดูเหมือนว่าพวกนายจะเจอเรื่องแปลกๆใช่ไหม
นายแปลกสุดแล้วล่ะ
แกนั่นแหละแปลก
Never leave again.
ฉันผิดหวังใน ตัวนายมากเลย
Or I will pull out all your teeth.
นะ อย่าออกไปอีกเลยไม่งั้นฉันจะถอนฟันนายให้ หมดปาก
Anyways, get back to work.
แต่ยังไงก็ตามก็ไปทำงานเถอะนะ
หัวหน้าเริ่ม
ฉันว่านะ 4 วันน่ะยังไงหัวหน้า
หลอนขึ้นเรื่อยๆ
ไอหัวหน้าปลอมก็ไม่ให้เราออกไปหรอกมันจะเอาฟันเราอะ
นั่นน่ะสิ
มีลูกค้าเอ้ยคนเดิมมา
เรา ต้องสื่อสารกับลูกค้าไหมให้เขาช่วยเราอะ
ไม่ใช่ เออบอกไงดีอะ
คุณลูกค้าครับแต่หัวหน้ายังดูกล้องวงจรปิดอยู่พี่กิต
คุณลูกค้าครับ
ห้ามพูดห้ามพูด
ส่งรหัสบอส
คุณลูกค้าครับ
แก๊บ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 
ว่าไงคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณลูกค้าครับ
ช่วยด้วย ฮะอะไรนะคะ
Help
ช่วยด้วย
Help
แค่นี้
Help
โอ๊ย
Help
รีบทำความสะอาดฟันฉันเร็วๆเถอะค่ะฉันไม่ไหวแล้วโอ้โหเปียกหมดแล้วค่ะ
โอ้
โถ่เอ้ย
ลูกค้าไม่เข้าใจเราอะ
เราขอความช่วยเหลือจากลูกค้าไม่ได้เลยอะเดี๋ยวลูกค้าโวยวายมันจะเป็นการตุกติกเอานะ
ลูกค้าไม่
มามามาเดี๋ยวฉันขัดฟันให้
งั้นเรา
ลูกค้าคะไม่มีไฟนะคะ
ขัดฟันแบบรหัสมอส
ลูกค้าอย่าอยู่ที่นี่นานนะคะคุณลูกค้า
อ้าวไม่อยู่นานจริงด้วย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
Help
ช่วยด้วยครับ
Help
ช่วยด้วย
โอ้ลูกค้าไม่ได้ยินเราเลยอะ
นั่นน่ะดิ
โอ้แย่ว่ะ
นี่พวกนายทำอะไรอะฮะ
หูจอขนาดนี้
ฉันได้ยินเสียงจากกล้องวงจรปิดนะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะหัวหน้า
ไม่มีอะไรเลยครับหัวหน้าไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนอกจากหน่อไม้อะ เราต้องหาตัวตนที่แท้จริงของหัวหน้าให้ได้เลย
อ่ะบอสอยู่ไหนบอสตัวจริงอยู่ไหนอะ
ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแต่คิดว่าน่าจะอยู่ใต้ล่างอะ เอาเป็นว่า
โอเคต้องไปหา
ตอนนี้ เราลองหาทางแบบค้นประวัติบอสดูดีไหม
เออดีดีดี
เออ
อะไรเนี่ยในคอมไงไปดูดิ
อาจจะมีประวัติอะไรแปลกๆก็ได้อย่างเช่นบอสคนเก่าชอบกินกุ้งเผาหรือว่าปลาหมึกย่างอะ
อืม
แอบตรงไหนเพื่อน
อะฮะ
มันใช้ได้เหรอแบบนั้นอะใครก็ชอบกินปะ
อ๋อไม่ได้เหรอโทษทีฉันลองค้นประวัติบอสดูแล้วกันนะ
โอเค
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
รายงานการหายตัวไปของเจ้าของร้านในพื้นที่ยังไม่ทราบว่าหายไปไหน
นี่มันอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข่าวบอกว่าเขาหายไป6
วัน
วันแล้ว นี่มันบ้าชัดๆเลย เราต้องหยุดเขา
Hey you, I need you to throw away the documents.
เฮ้ ย นี่ฉันอยากให้นายเนี่ย ลบพวกประวัติต่างๆนั้นทิ้งไปซะ แล้วก็เอาเอกสารสำคัญมาให้ฉันดีกว่า
โห
อ่ะอ่ะหยิบไปดิ
นี่ไงเราต้องเอาเอกสารสำคัญไปให้เขา
เออ
ดูเหมือน
อ่ะ
ก็ได้นะ
ว่าหัวหน้าจะเห็นว่าเราดูข่าวนี้แน่เลยเขาก็เลยแบบอยากให้เราลบข่าวนี้ออกไปอ่ะ
โอ้ยทำไมเอกสารกระจายอ่ะ
โอ้แล้วดู กระจัดกระจายเกิน
เอกสารโคตรเยอะอะ
เฮ้ยฉันว่าเขาน่าจะเผาเอกสารลูกค้าทั้งหมดแน่ๆเลยอะ
เออทำไงดีอะ
ที่เขาเลาะฟันเลาะเหงือกเนี่ยอันเนี้ย
ทำไมฐานเหรอ อุ้ย เราเอาไงดีอะไม่ให้เขาข้างหลังเหรอ
เราต้องไปทิ้งเลยข้างนอกข้างหลังอะ
ฉันกลัวจังเลย
ถ้าเกิดเราไม่เอาไปให้เขาเขาจะมาล้อฟันเรานะเพื่อน
ฉันว่านะฉันเก็บไว้อันนึงดีกว่าเผื่อว่าเอาไปให้ตำรวจดูอะส่วนนอกนั้นเราเอาไปทิ้ง
เออดีดี ไปไปไป
อะไรพับ
ไป
เล็กๆไว้นะพับเล็กๆไว้
ฉันซ่อนไว้ในจักรแล้
อุ้ยอ่ะ
มองซ้ายมองขวาก่อนหัวหน้าอยู่ปะเนี่ย
โอเคทิ้งเลยทิ้งเลย
โอเค
Awesome sauce.
เอาละเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับหัวหน้า เฮ้ยเสียงอะไรนะ ใครร้องอ่ะ
มีเสียงอีกแล้ว
มีเสียงนี่มาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น นั่นไงมีคนโดนล้อฟันอยู่ใต้ดินแน่ๆเลยอะ
ในห้อง
ไปดูกันไหม
ในร้านอ่ะ
ไปพวกเรา ครั้งนี้ฉันจะต้องงัดลงไปห้องใต้ดินให้ได้อะ หาทางหา special key เฮ้ย
หากุญแจก่อน
ดูเหมือนว่ามันจะถูกซ่อนในห้อง front นะ
ไปเชลที ตรงไหนอ่ะนี่เหรอ
โอ้นี่ไง
หนังสือ
เดี๋ยวแล้วทำไมเมื่อกี้พวกนายไม่เห็น
นั่นดิ
มันไม่เห็นน่ะ
เราเห็นกุญแจแต่ไม่รู้ว่ากุญแจของห้องนั้นไง
วางกันโต้งๆเลยนะมันเก็บแล้วกัน
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่เอาเป็นว่าไปเอาไปเปิดประตูห้องลับกัน
ไป
ไป let's go
ไปไปไป
กุญแจโรบอก
หัวหน้าตัวจริงเรามาช่วยคุณแล้ว
ใช่พวกเรามาช่วยคุณแล้วครับ
เปิดแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เปิดเลยเปิดเลย
ฮึบ อือ
เฮ้ย
What are you doing here?
เฮ้ย พวกนายมาทำอะไรตรงนี้
นี่มันไม่ใช่
That's it.
ของหัวหน้าตัวจริงเหรอ
I'm pulling your teeth out if you don't leave.
เฮ้ยบอกกันที ฉันถอนฟันพวกนายออกไปเลยดี
You have 5 seconds to start running.
กว่าถ้าเกิด ว่าพวกนายยังไม่ยอมออกไปอีก ฉันมีเวลาให้พวกนาย5 วินาทีในการวิ่งหนี
เอา วิ่งยังไง
วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปหน้าฟลอร์แล้วทุกคน
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้ามา วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าเปิดประตู
อู้
โอ้
คืนที่สี่ กระชากหน้ากากปีศาจร้าย เอาล่ะ
อุ้ย
ฉันคิดว่าพวกเราไม่ควรกลับมาเลยอะ แต่ฉันก็กลัวว่าหัวหน้าจะมา ทำการดึงฟันฉันออกเหมือนแบบนี้
มันนิ่งมากเลยนะเนี่ย
เตียว เอาล่ะ วันนี้เราจะต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของไอ้หัวหน้าปลอมนั่น
จริงแต่ว่าก่อนเปิดเผยตัวตนน่ะเปิดไฟก่อนดีกว่าไหม
โอเคก็ได้
เออ ตอนนี้มันไฟดับเลยอ่ะ
ไหนอะไฟอะ
หลังบ้านเปล่า
ข้างหลังข้างหลัง
ไปไปไปลองไปเปิดไฟก่อนนะกัน
ไม่อยากไปหลังบ้านเลยเพื่อนไปด้วยกันสิ
ไปด้วยกันดิฉันก็ไปกับพวกนายนี่แหละ
อยู่ในโอเค
โอ้ดีดีดีตู้ไฟอยู่ข้างหลังพอดีเปิดเลยนะ
มาเลย
ปึ๊บ โอเค
โอเค
โอ้โหเปิดตู้ไฟทีนึงนี่คือถนนสว่างไปด้วยเนี่ย
ถนนสว่างทั้งถนน
ใช่ เอาละ ฉันคิดว่าพวกเราฉันไม่อยากกลับไป
ไม่เหมือนกันอุ๊ย
เฮ้ย
I locked you inside, now you can never leave.
ฉันจะล็อกพวกแกไว้ตรงนี้และพวกแกจะไม่มีทางหนีออกไป
ตอน
Now, get to work.
อยู่ข้างนอก
และตอนนี้กลับไปทำงานได้แล้ว
ฮะ แต่เราอยู่ข้างนอกนะคะหัวหน้า
อ่ะเราอยู่ข้างนอก เราตุ๊กเจ๊จะเปิดประตูเข้าไปทำไม
อ้าว
เฮ้ย เขาล็อกหมายความว่าเขาล็อกอะไรอ่ะเขาไม่ได้อ้าว
ล็อก เอามีลูกค้า
ลูกค้า
มันมีลูกค้ามาด้วยเรา
เหรอ
ลูกค้ามาเราต้องรีบไปดูลูกค้า
ต้องไปปกป้องเขา
ไม่งั้นโดนล้อฟันแน่ ลูกค้าครับสวัสดีครับโอ้โห ลูกค้าคนนี้คนเดิมไหมเนี่ย
ไม่โอ้โห
คนใหม่
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
คนใหม่แต่ทำไมเขาดู ปากน่าจุ๊บจังเลย
<laughs> ป่านน่าชูอ่ะ
นี่วันนี้ฉันขอแค่ขูดหินปูนก็พอนะคะ ได้เลยครับคุณลูกค้าแต่ว่าถ้าคุณทำเสร็จแล้วเนี่ยรีบออกไปจากที่นี่เลยนะครับ
รีบหนีไปเลยนะครับ
หัวหน้าของพวกเราเป็นปีศาจครับและเขาพร้อมที่จะล้อฟันคุณได้ทุกเมื่อเลย
มันไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ
ปีศาจอะไรกันล่ะคะอีเสียงดังสิครับคุณลูกค้าเดี๋ยว
ช่วยด้วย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 
มันไม่ค่อยปลอดภัยครับ
พี่กิตนายยังขอความช่วยเหลืออีกเห รอ
Hey, Mr. Quiet.
ช่วยด้วยอุ้ย
เฮ้ยคุณลูกค้าครับ
เมื่อกี้เขาบอกอะไร อะคะคุณเป็นปีศาจหรือยังไงคะ
I can take care of you instead. Come with me.
ผมจะดูแลแทนเองมากับผมเถอะนะครับ
อุ้ย
ไม่คุณลูกค้าอย่า
เอ้ย
ลูกค้าอย่าไป
โอ้ ดีจังเลยนะคะเนี่ย
คุณปากหน้าจุ๊บ
คุณปากหน้าจุ๊บยา
ช่วยดูแลฉันอย่างดีเลยคุณหมอก็หล่อซะด้วย
โอ้
ไม่นะคุณปากหน้าจุ๊บ
คุณลูกค้าร้องเสียงแมนมาก
สวยแล้วไงพวกเรา เฮ้ยคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้า
เข้าประตูก่อนไหม
เฮ้ยคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับคุณยังดีอยู่ไหม ให้ตายเถอะเป็นอะไรกันอะในนั้นอะ
กุญแจกุญแจอะ
เออกุญแจยังอยู่ไหม
หัวหน้าเอาไปทิ้งแล้วนะ
รอก่อนนะครับพวกเรากำลังมาพวกเรากำลังจะเข้าไปครับ
เราทำลายเลยเราเอาค้อนทุบเลย
เราต้องทำการทุบประตูนี้ เอ๊ะ
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ด้านล่างเป็นห้อง basement เหรอ
มีห้องใต้ดินอยู่จริงด้วยอะ
ไปไปเลย
เราลงไปสำรวจกันดีไหม
ไปดิ
ไปเลย
ไปปะ
มาขนาดนี้แล้ว
โอ้โห ห้อง boss room ให้
ว้าว
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ตายเถอะ นี่บอสกำลังนอนอยู่แล้วดู เฮ้ย เขากำลังนอนหลับ
ฮะใครร้องให้ช่วย
นี่คือ real boss เหรอ
เฮ้ยนี่ไงบอส
ช่วยด้วย
หัวหน้าหล่อมาเชีย
ช่วยฉันด้วยเถอะนะ ฉันเองฉันคือบอสของพวกนายที่ติดต่อพวกนายไปให้มาทำที่คลินิกนี้นะ ฉันรู้นายคงจำหน้าฉันไม่ได้เพราะฉันหล่อขึ้นนะแต่ว่าฉันคือบอสที่แท้จริงได้โปรดเชื่อฉันเถอะ ฉัน
พวกเราจะเชื่อดีไหมเนี่ย
คือตรงนั้นเนี่ย เขาลบความทรงจำมันมีเครื่องลบความทรงจำอยู่ตรงนั้น ได้โปรดเถอะช่วยปล่อยฉันที
อุ้ย
ต้องปืนพก
แล้วเครื่องลบความทรงจำนั้นเอามาทำอะไรเหรอครับหัวหน้า
ปืน อุ้ย
เราควรทำยังไงระหว่าง หนีออกไปแล้วก็ทิ้งบอสไว้อยู่ด้านหลัง
ทิ้งหมดเลยเราช่วยบอสไหม
หรือว่า เราจะใช้เครื่องลบความทรงจำนั้น
15วิ
ช่วยฉันไหม
ลบความทรงจำของไอ้บอสนั่น
โอเค
อ้าว
ฮะ พวกนายตอบอะไรอะ
ผมยังไม่เลือกเลย
ฉันยังไม่ได้กดเลย
ลบความทรงจำเหรอ
มันมีเวลาแค่15วิคุณไม่ตอบมันก็จะมั่ว
โอเคถ้าอย่างนั้นเราเอาเครื่องลบความทรงจำไหม
เอาดิ
หรือไง เครื่องลบความทรงจำอยู่ไหนอะ
อยู่ที่มือเรานี่ไง นี่
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่
เราหยิบ
เรกัน
ยิงเลย
มาแล้ว
ยิงละ
เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาไง
พร้อมกัน
ไปพวกเรา ลบความทรงจำ ไป ยิง
ยิง
เย้ จิ้ว
มันนิ่งอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ยินดีด้วยพวกเราลบความทรงจำของบอสปีศาจแล้ว และเราก็ช่วยบอสตัวจริงได้
ฮะ
เย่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 
เอ๊ะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันแค่นี้เลยเหรอ
จิ้วไง
เอาล่ะพวกเรากลับมาอีกหนึ่งตัวเลือกแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทิ้งบอสตัวจริงไว้ในกรง
ทิ้งแล้วละกัน
และจากนั้นเนี่ยเราก็แบบว่าหนีไปเลย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเล
ลาก่อนบอสตัวจริง
ย ลาก่อนบอสตัวจริง ฉันไม่มายุ่งด้วยหรอก
ลาก่อนที่นี่
ฉันบอกเลยว่า
ฉันจะเป็นอิสระ
ไม่มีทางที่พวกเราจะเป็นคนดี ไปแล้วพี่กิตไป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 
ไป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 
ไปไปไปเราหนีดีกว่า
เฮ้ยเอาทางหน้าประตูนั่นแหละ มีรถอยู่ เราขับรถหัวหน้าไปเลย
เราถีบเลยเราถีบ
ไปไป
เราถีบ
เปิด เปิดดิ เปิด เปิด
เอ้าเปิดไม่ได้เหรอ
อ้าว
มันไม่สะเทือนเลย
อ้าว
ใช่
เออ
เฮ้ย
พวกนายก็พยายามได้ดี เอาละกลับไปทำงานดีกว่า
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห พวกเรากลับกลายเป็นว่าโดนลบความทรงจำอีกแล้ว
เง
นี่คือฉากจบโดนลบความทรงจำนะคะ เราพยายามหนี ไม่ว่าเราจะเตะประตูเท่าไหร่ แต่หัวหน้าก็ตื่นขึ้นมา เพราะเสียงมันดังมาก
ลบแล้ว
จนทำให้พวกเราเนี่ยโดนจับและลบความทรงจำเหมือนเดิม
เอ
โอ้โ
โอ
อ้
ห
ย
ลบแล้วลบอีกโอ้
ไม่น่าเตะเลย
ก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าฉากแต่ละฉากเนี่ยเขาทำออกมาได้ดูใส่ใจนะมี story ด้วย จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนจะจากกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบา
อ่า
บ๊ายบา
ย
ย